โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ เก้า ณ วัดพัฒนาธรรมาราม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยมีท่านพระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ นายธนณัฐ อาจินกิจ นายอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร ข้าราชการท้องถิ่น ท้องที่ นำโดยนายก้องไพร ภูเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว พ่อค้า ประชาชน และพุทธศาสนิกชน ชาวตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมพิธี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายธนณัฐ อากินจิต นายอำเภอพัฒนานิคม ประธานในพิธี เดินทางมาถึงบริเวณพิธี จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวย ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ท่านพระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม ประธานสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมในพิธี ร่วมเจริญพระพุทธมนต์นำโดยท่านพระครูภัทรธรรมคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม นำเจริญจิตตภาวนา ในการนี้ท่านพระครูภัทรธรรมคุณด็อกเตอร์
วันนี้ก็เราได้เจริญพุทธมนต์
เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม
ในครั้งที่เก้า ซึ่ง
ได้มีเมตตาปกถาธรรม
ลพบุรีจะเจริญ พุทธมนต์เจริญพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะซึ่งวันนี้ก็เป็นของอำเภอพัฒนานิคม ต้องขออนุโมทนาขอบใจส่วนราชการ ผู้แทนจากจังหวัดภาคอีสานจังหวัดบุรีและท่านที่มาจากจังหวัดเป็นตัวแทนจากจังหวัดลพบุรี โดยท่านผู้ว่านายอำพล อังคภากรกุลได้มอบหมายให้นายอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานในการ เจริญพุทธมนต์ในฝ่ายฆราวาสในฝ่ายพระสงฆ์ก็มีอาตมาภาพ เป็นประธานในฐานะเจ้าคณะอำเภอ และนำคณะสงฆ์เจริญพุทธมนต์
สำหรับวัดพัฒนาธรรมารามนั้น อยู่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปประติมากรที่ศักดิ์สิทธิ์คู่วัดพัฒนาธรรมาราม และอำเภอพัฒนานิคม มาตั้งแต่เป็นวัดและอำเภอพัฒนานิคม ซึ่งมีประวัติความเป็นมาโดยย่อๆดังต่อไปนี้ สำหรับหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปลักษณะที่งดงาม หล่อด้วยปูนปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย มีหน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า นิ้ว สูง ห้าสิบเก้า นิ้ว ตามประวัติความเป็นมาในการสร้างหลวงพ่อเพชรไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดได้พยายามเสาะแสวงหาข้อมูลและสอบถามท่านผู้แก่ผู้เฒ่าในหมู่บ้านชาวตลาดพัฒนานิคมถึงความเป็นมาในการสร้างหลวงพ่อเพชรโดยมีนายเสน่ห์พดุงแสงเป็นผู้นำเศียรซึ่งเป็นศิลาแรงมาจากวัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตติดต่อระหว่างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามข้อสันนิษฐานว่าเป็นเศียรพระพุทธรูปซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนปลายและสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นต่อมาเมื่อวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีมะโรงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางคณะกรรมการวัดได้ร่วมกันทำพิธีปั้นองค์หลวงพ่อเพชรขึ้นเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์พร้อมทั้งจะได้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวพัฒนานิคมซึ่งนายเสน่ห์ประดุงแสงกับหลวงพ่อเชยอาคิโตผู้เป็นองค์ประถมแห่งเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามได้ทำการอัญเชิญเศียรมาจากวัดร้างนั้นเพื่อทำพิธีปั้นพร้อมทั้งจัดพิธีบวงสรวงขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอริยสาวกเจ้าทุกพระองค์ตลอดทั้งเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อมาสถิตประดิษฐานในองค์หลวงพ่อเพชรตลอดจนได้ทำพิธีสวดพระปริตต่างๆเพื่อให้เกิดพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพพร้อมทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางจิตใจของประชาชนและได้ถวายนามว่าหลวงพ่อเพชรแห่งวัดพัฒนาธรรมารามซึ่งชื่อนี้ได้ไปตรงกับวัดหลวงพ่อเพชรหลายๆที่อาทิหลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนจังหวัดอุตรดิตถ์หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเป็นต้นแต่ละแห่งจะเขียนไม่เหมือนกันแต่พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์คงเหมือนกันทุกประการหลวงพ่อเพชรมีอภินิหารอย่างไรนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายไปนมัสการและสอบถามชาวบ้านดูด้วยตัวเองนะครับวัดพัฒนาธรรมารามตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีปัจจุบันนั้นได้มีท่านพระครูพัฒนธรรมคุณด็อกเตอร์เป็นเจ้าคณะอำเภอและเป็นเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามสำหรับประวัติพระครูพัฒนธรรมคุณด็อกเตอร์สถานะเดิมชื่ออำนาจนามสกุลปั้นมยุราเกิดวันที่หนึ่ง สิบสองค่ำปีจอวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง สมณศักดิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นฐานานุกรมของพระธรรมยานมุนีที่พระครูสมุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นฐานานุกรมพระครูคู่สวดของพระพุทธวรยานที่พระครูวิจิตรสรคุณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทที่พระครูภัทรธรรมคุณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระครูสัญญบัตรเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ สำหรับรางวัลพิเศษที่ได้รับนั้น ท่านได้รับพระราชทานรางวัลเสาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับโล่เชิดชูเกียรติบุคคลกระทำความดีตามแนวพระราชดำรัสคุณธรรม เก้า ประการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้รับรางวัลคนดีศรีพัฒนาจากสภาวัฒนธรรมอำเภอพัฒนานิคม และได้รับรางวัลผู้ทำประโยชน์แก่สังคมสาขานักบวชจากสโมสรไลออนลพบุรีอีกด้วยนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน